สวัสดีตอนเช้าๆจ้ามื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่าจ้าฝนดีดีจ้า ตอนนี้ก็แปดโมงอยู่เมืองไทยนะจ้ะพี่น้อง ฝนตกฝนตกอีกแล้วจ้า ดีแต่ว่าบ่ล่มพี่น้องดีแต่ว่าบ่ล่มจ้า ตกใส่ปลามันปลาอันนี้ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ นะ ข้างข้างก็ได้ ฝนตกลินแซงแซะแซงแซะเลยจ้า ยายโสก็มาหาแนวกินง่ายเนาะจ้ะ พวกก็อยากฮกจักหน่อยเนาะจ้ะ สิเฮ็ดอีหยังมื้อนี้สิซุปหน่อไม้พี่น้องต้มหน่อไม้ไว้แล้วจ้ะต้มหน่อไม้ไว้แล้วอันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงกับหน่อไม้อันไร มีหน่อไม้อีหยังก็ต้มปนกันจ้ะ หน่อไม้ไร่กับหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเนาะ สิซุปหน่อไม้ ยานางก็แช่ไว้แล้วจ้ะนี่ยานางสดๆเดี๋ยวยายโสสิจัดการเคี่ยนหน่อไม้ก่อนจ้ะ จ้าตอนนี้ยายโสก็ย่องน้ำยานางเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะน้ำยานางขุ่นๆใหม่ๆเลยเนาะจ้ะแล้วก็ อันนี้ก็เคี่ยนเรียบร้อยแล้วจ้ะหน่อไม้เคี่ยนแล้วก็เฮาก็ปั้นเอาเลยเนาะจ้ะเพราะว่าหน่อไม้ต้มแล้วเนาะจ้ะ นี่จะค่อยสิมาอูเนาะจ้ะ จ้าฝนตกลิ้นกับบ่อยู่พี่น้องเก็บผักมากินกับซุปหน่อไม้มาอันใส่ซุปหน่อไม้ก่อนจ้ะ โอ้ยฝนตกลิ้นแซงแซะแซงแซะ ป๊าดผักแป้นจนว่าเป็นดอกเบิดบัดทีนี้แล้วก็ตาน้อยเพิ่น ฝนตกก็เย็นดี เล่มไปใส่จักหน่อยจ้ะ โอ้ยมีหอดหญ้าตัวนี้ หญ้าหญ้าเอาสิบ่ขึ้นนำกันหมดติ อืม เก็บไปใส่อย่างละเล็กละน้อยจ้ะผัก ใส่ซุแนวผักเนาะซุปหน่อไม้แม่นบ่ หาอยากหากินพี่น้องเอ้ยแบบบ้านๆของเราจ้ะ สะระแหน่จักหน้อยจ้ะ โอ้ยบักพริกกระดกแห้งไหลพี่น้องเอ้ย เก็บบักพริกดิบไปใส่น้ำก่อนเอาไปคั่วคั่วบักพริกดิบตัวใส่ ตัวไม่ดกดกแห้งแห้งพุ่นน่ะ ถือฝนเท่าไรแห้งดก จ้ะอยู่เฮียนก็มีอีกอยู่ดอกจ้ะเก็บไปตื้มกันซื่อๆ เนี่ยดกอากลากเลยบักพริกก็ได้ โอ้ยทั้งลมด้วยบาดทั้งลมทั้งลม พุ่นน่ะบักพริกม่วงอันบักอัน เชียม่วงก็ได้เนาะ กัดคำละหน่วยจ้ะกัดคำละหน่วยกินกับอันซุปหน่อไม้เนาะ อยู่บ้านเฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์แท้ๆเมืองไทยนี่ ว่าแต่ว่าคร้านปลูกเนาะ อืม กับซุปหน่อไม้เข้ากันเนาะ โอ้โหทั้งโลนถิ่มยายโสบ่ได้ลงมาเบิ่งจ้ะ เก็บผักอีตู้ไปใส่อูหน่อไม้จ้ะพี่น้อง เอาไปใส่อูหน่อไม้เข้ากันต่อ เข้ากันหลายเข้ากันหลาย เสียงฝน ใส่อันทุ่มเป็นดอกมันจะค่อยหอมจ้ะ ดอกนิดๆ ยายโสบ่ได้เก็บอัน ตรงฟ้าวเก็บจ้ะมื้อนี้ฝนตก โอ้ยบักเขียยาวก็เป็นหน่วยพุ่นน่ะ จนว่าสิแก่หมดน่ะ เก็บบักเขียยาวไปผัดพุ่นเด้อจ้ะพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิแก่หมดพุ่นเอาหน่วยนึงโอนต้นอยู่ทางใต้พุ่น ผัดใส่หมูสามชั้นกินมื้อแลง แต่พอบ่ได้ลงมาเก็บอีก สามหน่วยนี่ก็ได้ผัดถาดหนึ่งพอดี ฝนตกเอาไม่พอนไป ผักอีเลิศก็งามพี่น้องไปกินกับซุปหน่อไม้ เก็บผักหอมเปรย์ก่อนบัดนี้ ผักหอมเปรย์ผักแพรว ผักอีเลิศนำ กินบ่หวาดบ่ไหวเนาะ กินไม่หวาดไม่ไหวจะเก็บผักแพรว คุยซุปหน่อไม้ตัว ดอกอันนี้ก็แซ่บนี่เอาเก็บไปโลด โอ้ยมีคนเปิงอ่อนปวงคือยายโสบ่เนาะมาเฮ็ดคลิปยามฝนตกนี่บัดติ คุ้มค่ากับโทรศัพท์อันอันอันนั้นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยน้ำที่บ่เข้าโทรศัพท์ติ เออ ถ่ายทอดชีวิตบ้านๆให้เบิ่งพี่น้อง ถ่ายทอดชีวิตบ้านๆจ้า เก็บอย่างละเล็กละน้อย โอ้บักทั่วกะเป็นจังไดบักทั่วนี่ฮะ บักทั่วก็มีอยู่ตัวสองสามหน่วยนี่เอาเก็บเก็บ อืมคันบ่อันคันบ่เจ็บก็แจ้พี่น้องคันบ่เจ็บก็แจ้นี่ ไปกัดโป๊ะเนาะกัดโป๊ะกับซุปหน่อไม้เลยจ้ะ อืม ใส่พริก จ้าตอนนี้ไปเก็บผักมาเรียบร้อยเนาะเก็บพี่น้องยายสุก็จัดการอูหน่อไม้จ้ะพี่น้อง อูหน่อไม้จ้ะเปิดไฟก่อน อูหน่อไม้ใส่น้ำจะนั่งข้นๆจ้ะอันนี้สุกแล้วเด้อจ้ะแต่ว่าอย่านั่งเพิ่นเขียวซื่อๆอันอูหน่อไม้นี่ใส่เกลือแล้วก็ตะไคร้เนาะจ้ะตะไคร้ สองอย่างแค่นั้นแล้วก็น้ำยานาง ว่าสิปรุงเราก็เอาผักอีตู่ใส่จ้ะ นี่ เก็บผักอีตูใส่ นี่บักพริกดิบก็คั่วไว้แล้วจ้ะ ที่จริงคั่วเอ่อคั่วบักพริกดิบนี่ใส่ซุปหน่อไม้นี่แซ่บเลยจ้ะแซ่บกว่าบักพริกผงแซ่บกว่าบักพริกอย่างอื่นเนาะอันนี้คือสูตรของซุปหน่อไม้จ้ะ คั่วบักพริกนี่เพิ่นสิหอมจ้ะบักพริกดิบจ้ะ เสร็จแล้วจ้าซุปหน่อไม้บาที่นี่นี่ล่ะแนวกินมื้อนี้ ซุปหน่อไม้กับผักจ้ะบ่มีอย่างอื่นเนาะกินซุปหน่อไม้ซื่อๆล่าๆนี่ล่ะอันนี้เป็นดอกขิงเด้อจ้ะ ดอกขิงที่ซื้อนำเพิ่นมาเนาะ นี่ล่ะผักเฮากับน้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะจ้ะแล้วก็สะตอ ผักอีเลิศนะจ้ะ แนวกินง่ายยายโสก็เลย อันนี้นึ่งข้าว กล่องใหญ่ๆฮ้อนๆเลยจ้ะ มีเท่านี้แหละจ้ะอันแนวกินมีเท่านี้แหละจ้ะ อู้ยคือฮ้อนแต่ข้าวแหม ข้าวนึ่งแล้วจังค่อยมาอัน เฮ็ดได้กินแล้วบัดนึ่งข้าวจังซี่นะนึ่งข้าวว่าสิกินฮ้อนๆมันบัดฮ้อนโพดบัดทีนี้ <laughs> นี่แหละเพิ่นว่าอันคันมักฮ้อนๆแล้วอย่าเป่ากินฮ้อนๆโลดเพิ่นว่ามันแม่นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮานี่แหละเนาะ เป่ากันเด้อ ซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บ หอมอันหอมหน่วยบักพริกดิบแหม อืม อืม ดอกขิงพี่น้องเอ้ยดอกขิง มีแต่แนวกินกับผักอันมีแต่แนวกินกับซุปหน่อไม้มีแต่แนวแซ่บๆ บักเกี๊ยม่วงก็กัดพอดีคำกัดพอดีคำ แซ่บไหม แซ่บแซ่บจ้า หอมน้ำอย่านั่งหินหิน ผักอีเลิศคุยมันเลยเนาะ เมียฝรั่งอยากกินของดีๆเนาะบ่แม่น อันมาเมืองไทยก็หวังอยากกินอันแนวมื้อนี้ล่ะจ้ะพี่น้องมากินหน่อไม้หน่อไหลมากินตำบักหุ่งนี่ล่ะ เขาอย่าเข้าใจผิดพี่น้อง พวกไก่ เค เอฟ ซี พวกพิซซ่าพวกอัน แนวกินอันอาหารดีๆนั่นเขาบ่อยากดอกจ้ะเขามากินจังซี่ล่ะแนวเขาอยากน่ะ ซุมนั้นกินเบื่อแล้ว อันอยู่อันในห้างซุมอันนั้นกินเบื่อแล้วจ้ะ นี่แหละเขามากินบักหุ่งบักหอยนี่แหละ จะซุปหน่อไม้กับผัก อืม เจ้า จะกินผักอีกอย่างเนี่ย ตกลิ้นแข่งฝนไปเก็บผัก จนว่าหลังเปียกเบิด กินคือดอกขิงกระไส้นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเป็นอันดอกคือดอกหวานไฟเนี่ยอืม แต่ว่าแซ่บแซ่บเลยแซ่บแห้ง หอม อืม เสียงเครื่องบิน เสียงรถว่ามันเสียงรถว่ามันเสียงเครื่องบิน ยายโสมาไทย เลี้ยวไปทางใดก็มีแต่แนวกินน้ำขางทางพี่น้องเอ้ยบ่แม่นอีหยังเด้ผักหญ้าจังซี่เลี้ยวไปแนวใดก็มีแต่แนวอันมีแต่แนวกินได้เบิดนั่นแหม ป๊าดผักไส้ผักตำนินอ้อมเฮียนอยู่อันผักเกษตรกฐินนั่นแหมอ้อมอยู่จังว่าจักสิกินอีหยังเนี่ย มีแต่แนวกิน ผักอีเลือดอ่อนๆคุยซุปหน่อไม้ แซ่บ บ่แพงเด้อพี่น้องบักสตอมัดละร้อยได้ตั้งว่าบักหลาย กินลงไป ว่ากินจั่งใดอยู่พุ่นมันนั่นบ่มีกินจั่งซี้มันบ่มีกินสดๆจั่งซี้พี่น้องกินให้มันสะใจซื่อๆนี่ มันบ่พื้นหมูพื้นไก่นั่นมันบ่อึดบ่อยากดอกอยู่เมืองนอกนี่แต่ว่าแนวจั่งซี้น่ะมันบ่มี ก็เลยกินจ้ะ มาหาแต่แนวอันกินหลายๆดอกจ้ะกินส่ำนี้ก็รู้แล้วจ้ะ ดอกขิง ผู้ใดเคยไปอยู่เมืองนอกเมืองนามาดามท่านใดอยู่เมืองนอกเมืองนาก็สิรู้เนาะจ้ะเนาะว่า มันเป็นยังไงเนาะจ้ะ ไก่ร้านไก่ เค เอฟ ซี ไก่ร้านพิซซ่าไก่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ มาหนีมาหนีมาหนีสนุกว่านะ ไปหาร้านตำบักหุ่งร้านปิ้งไก่สนุก ดอกแค่ปลาพี่น้อง บ่แม่นดอกแค่ปลา ดอกเอียงกับดอกลิ้นฟ้าดอกบักลิ้นไหมจ้ะ อืมกับซุปหน่อไม้ ขมอมลอม ที่มันสิตกเบิดมือเบิดเว้นนะมื้อนี้เนาะ ฝนดีแห้ง ผักแพรวอยู่สวน ไปท่งไร่ท่งนาเขาก็อันไปท่งไร่ท่งนาเขาก็เจ้ากำลังไก่กำลังสีเขียวจ้ะเขากำลังสีเขียว พี่น้องเอ้ยสะอ่อนตลาดนัดไปทางไหนมีแต่ตลาดนัดน้ำหมู่บ้านเฮาแหม พอทางไหนยายตัวผ่านไปยายตัวก็จอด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 หาจอดตลาดนัดพี่น้องมีเบิดตัวอย่างตัวแนวสะอ่อนแห้งแต่จังว่า อยากกินหยังมีหมด อืมแซ่บแต่ดอกขิงเนาะ หอมหินหิน ซุปหน่อไม้ยายโสนี่สิบ่ใส่ข้าวคั่วเด้พี่น้อง คันมีในคันมีในง่าน่ะก็คือใส่ในง่า ยายโสสิซุปอูดีๆแล้วก็ซุปใส่น้ำปลาแดกปักพริกน้ำปลา ใส่อันปลาแดกผงชูรสใส่หอมใส่นี่พอจ้ะ ว่าตั้งแต่หอมพ่อๆอันผักอีตู้แล้วก็ ขัวบักพริกดิบแหมขัวบักพริกดิบหอมๆนี่พอโลดจ้ะ ซุปแบบบ้านๆเฮาตะเกีย เออสิเบิดอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาละจ้าคลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะจ๊ะเนาะคลิปบัดสิยาวโพดขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะขอบคุณผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่านะจ๊ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า